สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มของ Facebook นะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับหรือยอดสมาชิกน้อยอยู่แล้วนะครับและอยากจะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นของกลุ่มครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้ครับลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ KM Social ครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือยังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราเข้าไปที่สมัครใช้งานด้านขวามือบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับจะมีข้อมูลให้เราใส่ครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะก็อย่าลืมครับติ๊กคำว่าใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมได้ติ๊กกันด้วยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ด้านบนสุดตรงนี้ได้เลยเนาะโอเคครับทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้เราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายเลยเนาะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับไปที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาทำตามผมได้เลยเนาะให้เรามาที่บนหมู่ครับแล้วก็หาแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มครับแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ด้านบนสุดตรงนี้เนาะอันนี้คุณผู้ชมครับไปที่หัวข้อเพิ่มคำว่าเพิ่มแป๊บนึงนะครับผมขออันนี้ครับก็คือหัวข้อเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับเราเลือกไปเลยเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องบริการครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมก็มาเลือกบริการตัวแรกได้เลยนะครับมาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนและการเขียนข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาดูมาแวะอ่านกันด้วยนะครับตรงนี้สำคัญเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้ากลุ่มของเรานะครับ copy ลิงก์กลุ่มที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มยอดสมาชิกได้เลยครับผมจะใส่สัก100แล้วกันนะครับ มาช่องต่อไปก็คือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายครับ2ช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรครับเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยเนาะอันนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับแล้วกดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้หลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไปเช็คประวัติการสั่งซื้อของแล้วนะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับแล้วก็เอาไปเช็คข้อมูลต่างๆเนาะตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนนี้จะเป็นการตรงนี้ก็คือเป็นการใส่ลิงก์ ขออภัยอันนี้คือจะเป็นการใส่ลิงก์อันนี้ของคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ลิงก์อ่าลิงก์กลุ่มนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวันที่และก็เวลาที่คุณผู้ชมสั่งซื้อครับส่วนด้านหน้าก็จะมีหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการไว้เนาะอันนี้ด้านขวามือจะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมี2ช่องทางในการใช้งานครับมีช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับช่องทางที่2ก็คือคริปโตนะครับแต่ละช่องทางครับจะมีคำแนะนำตรงนี้บอกอยู่นะครับตรงคำแนะนำเขาจะสอนวิธีการเติมเงินให้กับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมี ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการเติมเงินให้คุณผู้ชมได้อ่านตรงนี้เนาะแล้วด้านล่างก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินครับช่องทางที่2ก็คือคริปโตครับคริปโตก็จะมีคำแนะนำเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าคริปโตเนี่ยจะมี2ช่องทางหรือว่า2สกุลเงินในการเติมเงินนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้ครับก่อนที่เราจะเติมเงินคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูสกุลเงินกันด้วยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับไปที่เมนูต่อไปก็คือไปที่เมนู refund นะครับ เมนู refund ก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้ดูประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมครับอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมครับกดสั่งซื้อบริการครับแล้วก็กดยกเลิกบริการเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้ครับหรือว่าบริการตัวนั้นใช้ไม่ได้ขึ้นสถานะว่ายกเลิกครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้ทั้งหมดเลยเนาะด้านบนจะมีรายละเอียดคุณผู้ชมได้ดูครับส่วนนี้จะเป็นตารางการยกเลิกบริการของคุณผู้ชมครับอะไรประมาณนี้ครับจะมี order ID ในจำนวนเงินที่คืนยอดเครดิตให้กับคุณผู้ชมตรงนี้ครับแล้วก็จะมีสถานะมีวันที่บอกเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับมาที่หน้ากลุ่มของเรานะครับเพื่อดูว่าสมาชิกของเราขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ครับมียอดสมาชิกอยู่ทั้งหมด78ยอดคนนะครับเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับยอดสมาชิกของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดสมาชิกที่ขึ้นมาก็คือ253ยอดสมาชิกเลยเนาะโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับว่าเรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์คุณผู้ชมก็แค่มาเอาลิงก์ตัวนี้ครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับ เมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อมาติดต่อแอดมินตลอดได้ตลอดเนาะด้านบนนะครับจะมีหมวดหมู่ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานด้วยครับจะมี ตรงนี้ก็จะมีการแจ้งปัญหาของคุณผู้ชมครับเห็นไหมจะมีให้เลือกนะครับแล้วก็จะมีให้ใส่เลขออเดอร์เลขออเดอร์ครับจะมีข้อความเพิ่มเติมแล้วก็มีสามารถที่จะใส่ไฟล์หลักฐานเพื่อเป็นการส่งหลักฐานได้เลยเนาะแล้วก็กดส่งตรวจด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ